เราจะมาพูดการฝึกความอดทนของกล้ามเนื้อกันนะคะ ที่ COACH PON บอกเบื้องต้นไปว่า หนึ่งนักกีฬาต้องมีความแข็งแรงสองต้องฝึกความอดทนของกล้ามเนื้อ ความอดทนของกล้ามเนื้อคือทำย้ำซ้ำๆบ่อยๆนะคะ ก็คือเล็กลังก็ได้นะคะ ใช้การอย่างนี้หนึ่งสองสามกับหนึ่งสองสามกับหนึ่งสองสามกับทำอย่างนี้ประมาณ สิบห้าครั้งนะคะสามเซตก็ได้นะคะต่อมาก็มาเป็นการสควอตอย่างนี้ก็ได้นะคะนี่ หนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสอง หนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองสามสี่เหมือนกันค่ะทำแบบนี้ประมาณ สิบห้าครั้งนะคะสามเซตต่อมาถึงกล้ามท้องนะคะลักษณะนี้นะคะเรานอนลงไปเลยนะคะนี่ลักษณะนี้นะคะนอนไปหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสอง หนึ่งสองสามสาม นะคะเราใช้ลักษณะนี้ได้แล้วก็มาถึงหัวไหล่นะคะตัวเตะกับแบ็คสำคัญนะคะต้องใช้นะคะถ้าใครดันพื้นยังไม่ได้ก็ใช้เป็นการอย่างนี้ได้นะคะเป็นหนึ่งสองสามหนึ่งขึ้น หนึ่งสองสาม สองขึ้นหนึ่งสองสาม สี่นี่นะคะให้เป็นลักษณะนี้นะคะทำทั้งหมด สามเซตนะคะอาทิตย์หนึ่งทำสัก สองวันก็ได้นะคะเพื่อความอดทนของกล้ามเนื้อนะคะเวลาที่เราขึ้นฟาดบ่อยๆหรือว่า ยกขาเสิร์ฟบ่อยๆนะคะส่วนนี้นะคะก็จะช่วยให้เรามีพลังในเวลาที่เราหมดหรือเหนื่อยนะคะมันก็จะมีพลังปลายในการที่เราเสริมกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะมันจะดึงกล้ามเนื้อส่วนนี้ออกไปใช้เวลาที่เราหมดแรงนะคะถ้าใครสงสัยยังไง คอมเมนต์เข้ามาในช่อง COACH PON TRAINING ตะกร้อนะคะ